นี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่มา บินนะครับกับเจ้าตัว X สี่ห้าศูนย์ นะครับบินแบบว่าเป็นเครื่องบินปีกด้วยแล้วก็บินแบบเป็นโดรนด้วย เล่นง่ายนะครับเล่นง่าย ตอนนี้เป็นเครื่องบินปีกนะครับเราต้องขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ ก็ใช้ความเร็ว พอสมควรนะครับก็ ไม่ค่อยใช้กำลังสักเท่าไหร่ เนี่ยครับ เล่นง่ายนะครับแล้วก็ลงจอดนะครับ ลงจอดก็ค่อยๆลดคันเร่งลงมานะครับพอ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่มา บินนะครับกับเจ้าตัว X สี่ห้าศูนย์ นะครับบินแบบว่าเป็นเครื่องบินปีกด้วยแล้วก็บินแบบเป็นโดรนด้วยเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ผมจะบินแค่ เป็นแบบโดรนเพราะว่าบินในบริเวณหน้าบ้านบินแบบเครื่องบินปีกไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะครับวันนี้มาอยู่ตรงที่กว้างๆนะครับเดี๋ยวจะบินลำนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ นะครับลำนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับทางด้านหน้าของคลิปนะครับก็จะมีตะกร้าที่ผมปักไว้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปแบบว่าหารายได้กันบ้างนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือ เอ่อไม่มีรายได้เลยเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนสนใจนะแต่ถ้าเพื่อนๆอ่าถ้ายังดูไปก่อนยังไม่สนใจก็ ลองศึกษาดูไปก่อนนะครับสำหรับลำนี้ราคาแบบนี้นะครับน่าเล่นไหมนะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เพื่อนๆก็จะได้คำตอบนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับกล่องของเขานะครับเดี๋ยววันนี้รีวิวเสร็จแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งผ่านช่องผมแล้วแต่ว่าให้ผมทำรีวิวด้วยนะครับ ทำรีวิวเป็นการอ่าบอกว่าเออ นี่นะเล่นแบบนี้นะทำแบบนี้นะนะครับลูกค้าเอาไปก็จะได้เล่นได้แล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดวิทยุก่อนนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราก็เสียบแบตตรงนี้นะครับ จะมีปลั๊กเหลืองอยู่นะครับ วันนี้มาแบบละเอียดยิบเลยนะครับ เนี่ยนะครับปลั๊กเหลือง เสียบเข้าไปเสียบให้ถูกนะครับ สังเกตนะครับว่าไฟตรงใต้ท้องเนี่ยมันจะกระพริบกระพริบนะครับเห็นไหมครับมันจะกระพริบ นะครับ พอมันกระพริบนะครับเพื่อนๆก็ เอาสติ๊กขึ้นให้สุด ลงให้สุดนะครับ ไฟก็จะค้างแบบนี้นะครับ นะครับ พอมันค้างแล้วเราก็ไปวางนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะบินแบบว่าเป็น เป็นแบบโดรน แล้วก็ให้มันฮอปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักนึงผมก็จะบินไปเครื่องบินปีกนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็รีบเร่งขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ เล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย ตอนนี้เป็นเครื่องบินปีกนะครับ เราต้องขึ้นไปสูงๆหน่อยนะครับ สับมาครึ่งนึงนะครับ อ่า แล้วก็บินได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องบินปีกก็ จะต้องมีทักษะในเรื่องของเครื่องบินปีกด้วยนะครับ ดูนะฮะ มาแล้วนะครับ เราเร่งนิดเดียวก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับ เสถียรน่ะเหมือนมีไจโรในตัวเลยนะครับ นู่นบนมาแล้วนะครับ ก็ใช้ความเร็ว พอสมควรนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ นี่นะฮะ ไม่ค่อยใช้กำลังสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นแบบเครื่องบินปีกนะครับ เพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวตั้งให้เป็นโดรนนะครับ สับขึ้นปุ๊บ นะครับ <coughs> แต่มันก็จะไหลไปนิดนึง แต่เราก็หันหางนะครับ ให้มันพุ่งมาหาตัวเรานะครับ เนี่ยครับ เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ลงจอดนะครับ ลงจอดก็ค่อยๆลดคันเร่งลงมานะครับ พอเครื่องบินแตะพื้นแล้วเราก็คันเร่งลงให้สุดเดี๋ยวมันก็จะหยุดการทำงานเองนะครับ นะครับ เรียบร้อย บินได้ดีด้วยนะครับ หลังจากที่ลงจอดแล้วนะครับ เราก็ดึงแบตออกก่อนแล้วค่อยปิดวิทยุนะครับ นะครับ เราดึงแบตออกก่อน ลำนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าก็โอเคนะกับในราคานี้ ราคาเท่าไหร่เพื่อนๆก็ไปดูในตะกร้าเอานะฮะ ในในในสินค้าดูนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ X สี่ห้าศูนย์ ลำนี้ แต่ผมบอกเลยนะว่าตอนเล่นต้องควรระวังนิดนึงในเรื่องของการสับเปลี่ยนโหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าสวิตช์ขึ้นสุดเนี่ย ตัวเนี้ยขึ้นสุดก็จะเป็นแบบโดรน ถ้าลงมาตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเครื่องบิน แต่ถ้าลงมาสุดเนี่ยมันจะเป็นแบบแหงนขึ้น แบบนี้นะครับแหงนขึ้น คือบอกเลยนะครับว่า สำหรับตัวผมนะ ถ้าบินเป็นแบบเครื่องบินเนี่ยผมถนัดกว่า นะครับ คือปกติผมก็เล่นเครื่องบินปีกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานเลยในเรื่องเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าบางคนที่ ซื้อไปเล่นแบบว่าหน้าบ้านหรือว่าพื้นที่ในจำกัดอย่างเงี้ย ผมว่าสับสวิตช์ขึ้นน่ะเล่นบินแบบโดรนก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แต่แบบโดรนเนี่ยก็จะ อ่าต้องคอยหมุนหาง เพราะว่ามันจะมันจะคอยตะกุยไปข้างหน้านิดนึง ถ้าเราโยก stick ถอยหลังเนี่ยมันก็จะถอยได้นิดเดียวนะครับ เราก็ต้องเน้นหมุนหางเอา พอหมุนหางปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆเดินทางไปข้างหน้าแบบช้าๆนะครับ อารมณ์แบบเหมือนเล่นโดรนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้พอเราจะสับ สวิตช์เนี่ยให้เป็นเครื่องบินเนี่ยเราจะต้องเผื่อระยะข้างหน้านิดนึง เราต้องขึ้นสูงหน่อย พอเราได้ระยะที่สูงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เราก็สับพอสับปุ๊บเราพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยคือมันจะลดระดับลงนิดนึง นะครับ แต่ทีนี้เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ up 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 down ได้นะครับ มันจะต้องใช้เวลาเวลาสักระยะหนึ่งบอกเลยนะครับว่าก็สนุกดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปติดกล้อง เอฟ พี วี ได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวกับ X สี่ห้าศูนย์ เสร็จเรียบร้อยนะครับลำนี้ก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ลูกค้าไป ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ทางด้านหน้าตะกร้านะครับปักที่ผมปักตะกร้าไว้เนี่ยก็กดเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูก็ติดตามรับชม แต่บอกเลยนะว่าสนามกกโกรออยู่นะครับ ความสนุกสนานความเฮฮาก็ยังมีให้กับเพื่อนๆได้อยู่ต่อเนื่องแบบเรื่อยๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ